ก็มาพบกับไซโกะอีกแล้วนะคะ วันนี้ไซโกะก็จะมารีวิวเกมนะคะ ทุ่งรักนักตกปลาเนาะโอเคนะเดี๋ยวเราเลือกตัวละครกันเลยดีกว่าเนาะเราก็ได้เลือกตัวผู้ชายนะเราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็เอาทุนมา 5,000 บาทนะ เราก็เริ่ม bet 5 บาทก่อนนะมาลองดูนะ ว่ารอบนี้เราจะได้ ปลาหรือได้อะไร โอ้โห บอกเลยว่า ขึ้นมาง่ายขนาดนี้ก็ต้องถุงขยะแหละเดี๋ยวเราจะปรับ bet สัก100ก่อนแล้วกันหรือ200ดีสัก200ก็แล้วกันนะเพื่อนมาลุ้นกันนะว่าเราจะได้เงินรางวัลจากเกมนี้เท่าไหร่เนาะวันนี้ไซโกะนะคะก็มารีวิวที่เว็บนะด้วยนะเพื่อนถ้าใครสนใจนะอยากจะเล่นเกมเดียวกันแบบไซโกะก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างเข้ามาสอบถามไซโกะได้เนาะ ไลน์ส่วนตัวเลยนะเพื่อนมาเดี๋ยวเราจะโฟกัสที่เกมกันต่อเลยนะจ๊ะ โอ้โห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 พลัง บอกเลยนะคะว่า ยังไงก็ไม่ใช่ปลาอุ้ย พูดผิดพูดใหม่นะ ปลาทับทิมเพื่อนๆ544 บาทเมื่อกี้ สุดจัดรอบนี้ขอให้ได้ปลากันแล้วกันนะเพื่อนขอให้ได้อีกนะได้แล้วได้อีกอย่างเงี้ย โอ้โหโห ดูเปอร์เซ็นต์ด้านบนนะคะคือพลังของปลานะ ดูนะ ยังไง โอ้โหปลาทับทิมอีกแล้วนะตอนนี้ได้มา706 บาทเลยนะเพื่อนก็ประมาณ3 กิโลนะโอ้โหรอบนี้ โอ้โหยังไง มาเดี๋ยวเราโฟกัสที่เกมกันต่อเลยนะคะใครที่เข้ามาชมคลิปเนาะก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆของไซโกะนะเพื่อน โอเค รอบนี้ก็น่าจะ กิ่งไม้นะโอ้โหบ่อนี้นะคะขยะเยอะเหลือเกินนะอยากจะให้เทศบาลมาช่วยดูแลหน่อยเดี๋ยวปลาจะตายหมดนะเพื่อนโอ้โห มารอบนี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ดึงยากนิดนึงดึงยากนิดนึง ยังไง กิ่งไม้โอ้โหดึงยากขนาดนี้สงสัยมีหลายกอนะ มา ทุน100ก็เล่นได้นะเพื่อนเฮ้ย จับยากนิดนึง รอบนี้ยังไงก็ต้องได้ปลาเพื่อนพลังมันเยอะยังไงเนี่ย โอ้โหปลาดุกเพื่อนๆ4 กิโล1,028 บาทปลาโท ปลาโทปลาโท เยอะอยู่นะนี่โอเคนะมา อีกรอบ แช่แช่แช่ ง่ายเกิน ยังไง โอ้โหรองเท้านะคะ ไม่เป็นไรเอามา อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้โหถุงขยะโอ้โหบอกเลยนะต้องให้รัฐเทศบาลมาช่วยไม่ใช่รัฐบาลนะต้องให้เทศบาลมาช่วยกำจัดขยะออกจากบ่อนี้แล้วนะคะโอ้โห ดอกนี้น่าจะปลานั้นเพื่อน ดอกนี้น่าจะปลานะคะ น่าจะปลานะโอ้โหโอ้โหพลังเยอะเหลือเกิน โอ้โหปลาดุกอีกแล้ว 1,078 บาทนะรอบนี้โอเค มา อีกรอบนะเพื่อน บอกเลยนะว่า เกมตกปลาก็ เกมหาง่ายมากเลยนะเฮ้ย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  รอบนี้ น่าจะปลาตัวใหญ่นะเพื่อนโอ้โหโอ้โห เหนื่อยเหนื่อยนิดนึงอะ คือปวดมือ <laughs> กดอย่างเดียวโอ้โหกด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 เนี่ยกดย้ำๆอะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดนะเพื่อนต้องกดย้ำๆ โอ้โหโอ้โหใกล้แล้วใกล้แล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค รอบนี้นะเพื่อน ปลาหมอสีนะปลาหายากด้วยนะเพื่อนได้มา 4,000 นะ416 บาทเลยนะคะ22 กิโลนะอ๋อ20 กิโลกรัมนะก็22คูณ200เนาะก็ได้ประมาณ 4,416 บาทโอเคนะเพื่อน วันนี้ก็มารีวิวเกมเพียงเท่านี้ก่อนนะถ้าใครสนใจอยากจะเล่นเกมแบบไซโกก็สามารถคลิกลิงก์ด้านล่างมาสอบถามได้นะคะก่อนจะจากลาก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยเด้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ